สวัสดีครับผมเจอกันอีกครั้งครับผมหน้าโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้นะครับผม ทางร้านอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมร่วมกับร้านพรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่นะครับผมวันนี้นะครับผมมีสินค้าดีๆมานำเสนอนะครับผม ชุดนอนนานะครับผมชุดนอนไร่นอนสวนเฝ้าวัวเฝ้าควายนะครับผมราคาไม่แพงนะครับผมเปิดพัดลมได้ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เปิดหลอดไฟได้นะครับผมที่สำคัญฟังวิทยุได้ด้วยนะครับผมหลักพันนะครับผมบอกไปเลยหลักพันนะครับผมราคาไม่แพงนะครับผม วันนี้นะครับผมมาเสนอในชุดนะครับผมชุดนอนนาราคาประหยัดนะครับผมอุปกรณ์ที่ท่านจะได้ไปก็จะได้แผงโซล่าเซลล์แผ่นเล็กไปแบบนี้นะครับผมได้ตู้เก็บไฟแบบนี้หลายๆคนชอบเรียกตู้เก็บไฟนะครับผมได้พัดลมนะครับผมได้หลอดไฟไป5หลอดนะครับผมหลอดไฟทั้งหมดด้วยกัน5หลอดนะครับผม อุปกรณ์ท่านที่ได้ไปพวกนี้สามารถไปเสียบใช้งานได้เลยนะครับผมใช้ไม่ยากนะครับผมอันนี้เดี๋ยวให้พรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่น้องบาสสวัสดีน้องบาสครับผม
ครับสวัสดีครับ
แนะนำการต่อการใช้งานหน่อยเป็นแบบไหน
ตัวนี้ก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์ไปให้ขนาด30 วัตต์
30 วัตต์
แล้วก็เอาสายแผงมาเสียบเข้าตรงนี้เลยครับ
เสียบเข้าที่ตู้ได้เลย
ครับ
มีสายให้ยาวๆแบบนี้เลย
ครับ
เอาเพจไปวางตากแดดไว้เสียบเข้าตู้แบบนี้
ครับ ครับ
เดี๋ยวก็เปิด
กดเปิดเครื่องครับ
กดเปิดเครื่อง
ก็จะต่อสายไฟได้เลยครับมีทั้งหมด
ต่อสายไฟ
ใช่ครับก็จะหมุนเกลียวใช้เสียบปลั๊กแบบนี้ครับใช้ได้เลยครับ
กิโล แบบนี้ เสียบเข้าไปตรงตู้นั้นแบบนี้
ครับเสียบ
จะเปิดหลอดไหนก็เสียบหลอดนั้น
ครับมีสวิตช์ปิดเปิดครับ
มีสวิตช์ไปเปิดให้ด้วยสายไฟนี่ก็มีไปให้ยาวๆราวๆ5 เมตรนะครับนี่
ครับ
สายหลอดไฟมีหลอดไฟไปให้ทั้งหมดกี่หลอด
มีให้6หลอดครับ
6 หลอด
ครับ
คราวนี้เปิดพัดลมแบบไหน
เปิดพัดลมแล้วก็เสียบตรงนี้ได้เลยครับมีพัดลมไปให้ด้วยหนึ่งตัวพร้อมสาย
นี่สาย มีพัดลมให้ด้วย แถมฟรี
ขนาด5 เมตรใช่ครับ
พร้อมแถมสายพัดลมด้วยแถมฟรีพัดลมนะครับผมนี่
ครับ
แถมพัดลมให้แบบนี้เลย
ครับ
นะครับผม แล้วยังสามารถชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับผมนี่
ครับชาร์จโทรศัพท์ได้ครับ
สายชาร์จโทรศัพท์ เสียบชาร์จข้างๆความคืน
ครับ
นี่เดี๋ยวเสียบให้ดูเลยนะเสียบชาร์จโทรศัพท์ อันนี้นะครับเข้าแล้วนะครับนี่
ครับ ครับ
หลายๆคนที่มีงบน้อยๆนะครับผมมีหลักพันแต่อยาก เอาไปชาร์จโทรศัพท์นะครับเปิดพัดลมเปิดหลอดไฟเพิ่มแสงสว่างนะครับผม นี่ครับผมราคาหลักพันราคาไม่แพงแล้วยังมีชุดนะครับผมถูกกว่านี้อีกเดี๋ยวบอกราคาชุดนี้ก่อนราคาเท่าไหร่
ชุดนี้3,990พร้อมจัดส่งเก็บเงินปลายทางพร้อมพัดลมหนึ่งตัวด้วยครับ
แถมพัดลมอีกหนึ่งตัว
ใช่
3,990นะฟังไม่ผิดนะครับผมเปิดหลอดไฟได้ชาร์จโทรศัพท์ได้เปิดพัดลมได้แถมพัดลมไป
ครับ
3,990ไม่แพงใครเป็นปลายทาง
ใช่ครับเก็บเงินปลายทาง
แล้วไปพาไปดูอีกชุดหน่อยเห็นมีเยอะเลย
ครับ
เอาชุดไหนดีเอาชุด
ก็จะมีตัวนี้ครับตัวนี้จะไม่มีพัดลมครับแต่ว่าก็ใช้หลอดไฟได้2หลอดครับ
ใช้หลอดไฟได้2หลอด
ชาร์จโทรศัพท์ได้แล้วก็ฟังวิทยุได้เหมือนกัน
ชาร์จโทรศัพท์ได้ ความยุได้
มีแผงโซลาร์เซลล์ขนาด10วัตต์ให้ครับ
10 วัตต์นะครับผมนี่
ครับ
ชุดนี้เท่าไหร่
1,790
1,790 บาท
รวมส่งเก็บเงินปลายทาง
รวมส่งเก็บเงินปลายทางเนี่ยสำหรับเนี่ยชุดนี้เหมาะเลยนะครับ
ครับ
เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปนอนเฝ้าวัวนะครับผมอยากแค่มีแสงสว่างไว้พอเห็นว่าอันไหนเป็นงูอันไหนเป็นแมงป่องนะครับผมชาร์จแบตโทรศัพท์ได้นะครับผมนี่สบายสบาย 1,790 บาทไม่แพงนะครับผม
ส่วนตัวนี้990 บาท
อ้าวยังมีถูกกว่านี้อีก นี่ตัวนี้990
อันนี้ก็พอได้ใช้ก็คือชาร์จโทรศัพท์ได้
ชาร์จโทรศัพท์ได้
แล้วก็มีหลอดไฟให้ครับ
มีหลอดไฟให้ด้วยเปิดแสงสว่างได้เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับมีหลอดไฟให้3หลอดครับ
มีหลอดไฟให้3หลอด
ครับเสียบแบบนี้เลย
เสียบเอาเลย
ครับ
เอาแผงไปวางตากแดดไว้ตอนกลางวัน
ใช่ ตัวนี้แผงก็จะขนาดเล็กหน่อย
ชาร์จแบต ขนาดเล็กนะครับผมนี่
ราคา990 บาท
990 บาท นี่นะชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับผมนี่ครับผมพกพาประหยัดไปเที่ยวเล่นตามป่าตามสวนนะครับผมไปนาไปไร่นะอยากมีที่ชาร์จโทรศัพท์ยกอันนี้ไปเลยมีหลอดไฟไปเปิดด้วย
ชาร์จโทรศัพท์ได้
เดี๋ยวที่สำคัญเดี๋ยวมีหลอดไฟที่ตัวมันด้วยนะครับเนี่ย
ใช่ครับ
เป็นไฟฉายได้ด้วยละมั้งนี่ผมว่านะเป็นไฟฉายได้ด้วยนะครับผมอเนกประสงค์เลยนะครับผม
ใช่ ครับ
990 บาทได้ทุกอย่างเลย
ใช่ 990 บาทครับ
โอ้อย่างถูกนะครับผม
ใช่เฉย
สำหรับนะครับผมเกษตรกรท่านใดหรือลูกค้าท่านใดนะครับผมโทรสอบถามผมเยอะเลยนะผมชุดนอนนาหลักพันมันมีไหมนะครับผมวันนี้พามาชมกัน แบบยาวๆจุใจเลยนะครับผมอันนี้นะครับผม ชุดนอนนาชุดนี้เปิดพัดลมได้หลอดไฟได้นะครับผมราคาประหยัดหลักพันเหมือนกันนะครับผมการใช้งานแบบไหนไปดูบัสเอ้า
ตัวนี้ครับก็จะมีพัดลมไปให้ด้วยขนาด เล็กแบบนี้ครับ
พัดลม มีพัดลมแถมพัดลมไปด้วย
ครับ
นี่เสียบ
เสียบชาร์จโทรศัพท์ได้ครับแล้วก็มีหลอดไฟให้3หลอด
ชาร์จโทรศัพท์ได้ หลอดไฟให้3หลอด
ครับ
พร้อมแผงโซลาร์เซลล์แบบนี้
โซลาร์เซลล์ครับแล้วก็มาเสียบชาร์จเข้าได้เลยครับ
มาเสียบ เสียบทุกอย่างคือต้องเสียบอย่างเดียวง่ายๆไม่ยาก
ครับ
ไม่ต้องกลัวเสียบผิดนะครับผมเสียบผิดมันก็ไม่ช็อตนะครับผม เปิดพัดลมได้ด้วยหลอดไฟได้ด้วยชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับผมราคาเท่าไหร่วัด
ตัวนี้ชุด 1,890 ครับ
1,890 บาท
ครับ
ก็มีพัดลมไว้เปิดนะเนาะดีกว่านอนร้อนนะครับผม1,000 กว่าบาทนะครับผมนะครับผมเกษตรกรท่านไหนนะครับผมชาวนาท่านใดนะดีกว่าซื้อหวยผิดนะครับผม1,000 กว่าบาทอันนี้เราก็เห็นแสงสว่างแล้วว่าไหนเป็นหลอดไฟอันไหนเป็นอะไรนะครับหรือว่าท่านไหนนะครับผมอยาก นะครับผมไม่อยู่บ้านไม่อยู่สวนแล้วอยากให้ไฟติดเองอัตโนมัติโดยไม่ต้องไปปิดไปเปิดนี่นะแนะนำตัวนี้เลยนะ
ครับ
หลอดสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะครับผมการทำงานของมันก็จะมีอยู่บ้านนะครับผมค่ำมามันจะติดอัตโนมัติเช้ามามันจะดับอัตโนมัตินะครับมันไม่ต้องไปปิดไปเปิดมันแล้วสว่างด้วยนะครับผมวันนี้แนะนำสักรุ่นก่อนเอาหลอดเล็กก่อนหลอดเท่าไหร่
ตัวนี้จะเป็นรุ่นประหยัดครับจะมีตั้งแต่30 วัตต์50 วัตต์แล้วก็100 วัตต์แล้วก็200 วัตต์
200 วัตต์
ครับ
มีหมดเอาหลอด200 วัตต์เท่าไหร่นี่น่าจะสว่างน่าดู
200 วัตต์ 1,290 บาทครับ
1,290 บาทได้อะไรไปด้วย
ได้แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ตัวโคมครับ
ตัวโคม
แล้วก็จะมีพวกรีโมทให้
รีโมทน่ารีโมท
แล้วก็พวกขายึด
รีโมทจะเป็นแบบนี้นะเราสามารถตั้ง auto ได้ auto ก็หมายถึงว่านะครับผมเวลากลาง ไม่มีแสงหลอดไฟจะติดอัตโนมัติ
ใช่
นะครับผมพอมีแสงมันจะดับอัตโนมัติ
ครับ
นะครับผมก็เท่ากับเราไม่ต้องไปปิดไปเปิด
ใช่
และสว่างด้วยความสว่างจ้านะครับผม
ครับ
หลอดไฟน่าจะไม่ต่ำกว่า200หลอดนะครับผมในนี้นะ200ดวงนะครับผม สำหรับการสั่งซื้อเป็นไงครับผม
โทรเข้ามาสอบถามแล้วก็โทรมาสั่งแจ้งชื่อที่อยู่ครับเก็บเงินปลายทาง
เก็บเงินปลายทางทุกอย่างเนาะ
ครับ ครับ
ของถึงค่อยจ่ายตังค์
ใช่ครับ
ถ้าส่งไปสินค้ามีการเกิดแตกเกิดการเสียหาย
โทรมาแจ้งได้ครับเราจะส่งเคลมตัวใหม่ไปให้ครับ
ส่งเคสตัวใหม่ไปให้ไม่ต้องกลัวนะ087เนาะ
0876528007 ครับ
หรือว่าใครอยู่แถวๆนี้อยากมาที่ร้านร้านอยู่ตรงไหน
ใช่ครับร้านพรชัยอำเภอบัวใหญ่ครับอยู่สี่แยกไฟแดงหอนาฬิกาครับ
มีทุกอย่างที่นี่ครบจบทุกอย่างมีครบจริงๆไม่ว่าจะเป็นชุด
ใช่ครับแผง ปั๊มน้ำครับ
ทุกอย่างนะครับผม
พวกไฟสปอตไลท์ชุดนอนนา
โอเคขอบคุณมากครับผม
ครับขอบคุณครับ